สวัสดียามบ่ายๆครับเพื่อนๆตอนแรกว่าจะมาขุด ขุดดินต่อครับเนี่ยเมื่อวานนี้ผมขุดตรงเนี้ย จากระดับน้ำตรงเนี้ยสูงประมาณเมตรหนึ่งครับเห็นก้านมะพร้าวครับเมตรหนึ่ง ตรงนี้เหลืออยู่ประมาณ นี่ครับยังขุดขึ้นไม่หมดเมื่อคืนนี้ใส่น้ำซึมครับเนี่ยจอบผมยังไม่ได้เอาขึ้นเลย โอ้โหแค่คืนเดียวน้ำเต็มบ่อเลยครับตอนแรกแห้งแห้ง ต้องรอให้น้ำแห้งครับเดี๋ยวว่าค่อยขุดใหม่ไม่รู้มันซึมมาจากไหนครับ โอเคครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวพาไปชมระบบน้ำ เมนฝั่งนี้ไม่ได้เปิดมาครับ นี่ครับ ระบบน้ำผม เราดูดขึ้นมา อันนี้ไว้ไว้ผสมยาครับถังนี้ไว้ผสมยาแล้วก็ลงไปฉีด แต่ตอนนี้ต่อตรงครับต่อตรงวิ่งมาปื๊ด นี่ครับระบบน้ำ แอล เว ที่ดูในคลิปที่เขาทำนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นตัวกักเก็บลมครับเวลาน้ำลงมามันจะเป็นเม็ดอากาศครับพอลงมาปุ๊บ เม็ดอากาศจะลอยขึ้น ลอยขึ้นแล้วจะเอาเม็ดอากาศตัวนี้จะกดลงไป เพื่อที่จะให้น้ำมันแรงกว่าเก่าครับผมใส่ไว้สองตัวครับ แอล เว ลกมากครับกล้วยหอมทอง ไม่ได้มา ถากลงถากหญ้าเลยครับตรงนี้ ครับเมื่อเช้านี้ก็เปิดสปริงเกอร์ตรงนี้ชุ่มฉ่ำนะครับเดี๋ยวต้องเปิดอีกรอบครับ โซนนี้ไม่มีอะไรครับ <coughs> อันนี้มีส้มโอครับ แรงมากครับโซนนี้เปิดน้ำ แต่ว่าดินมันแห้งแป๊บเดียวมันก็แห้งหมดแล้วครับ นี่ครับ ลืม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 เตลิด แอล เว มา ตรงนี้เป็นสามแยกครับสามแยกเนี่ยจะเป็นตัวดักอากาศครับ ไอ้ถังตัวนี้ครับมันจะมีประโยชน์เวลามันน้ำมันมาครับมันจะมีลมขึ้นมา พอลมขึ้นมาปุ๊บไอ้ลมตัวเนี้ยมันจะกดน้ำทำให้แรงตอนที่ผมเปิดปุ๊บน้ำนี่ ขึ้นมาเลยครับ ตัวนี้ตัวนี้เมนเมนตัวนี้ผมปิดแล้ว มันจะไปอีกเส้นหนึ่งครับ ต้องใส่เยอะครับตัวนี้ทีนี้ผมยังหาถังไม่ได้เดี๋ยวหาถังได้ผมจะ ตัดท่อใส่ เพื่อเพิ่มกำลังอัด สปริงเกอร์ผมนี่แตก แตกทั่วเลยครับเพราะว่า ตอนตัดหญ้า ตอนตัดหญ้าโดนแตกครับนี่ครับโอ้โหขนาดยกบนผมยังไปตัดเลยครับ แตก ครับโอ้โหชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำครับฝรั่งได้น้ำ ได้น้ำชุ่มฉ่ำเลยครับ วันๆไม่มีเรื่องอะไรครับห่อแต่ฝรั่งถากหญ้ารดน้ำอยู่สองสวน ต้นนี้ตายครับตายสองต้นครับต้นนี้รู้สึกจะเป็นหงส์ประสือสองต้นไอเนี้ย ไอเนี้ยต้นนี้อร่อยมากเลยครับ ไม่รู้ไม่ได้ตายแดงอยุธยา ใบมันจะคล้ายๆหงส์ประสือครับ หน่วยเขาคล้ายๆกันแต่ว่าเป็นสีแดงครับ อร่อยครับผมชิมแล้วเสียดาย ฝรั่งพวกฝรั่งแดงเนี่ย ไม่รู้เป็นไรตายง่าย ผมปลูกมาสามสี่ต้นตายหมดเลยครับระบบรากเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นี่ครับ โอ้โหโอ้โหแรงมากครับสปริงเกอร์เปิดได้งี้ครับสักวันหนึ่ง ให้ดินชุ่มๆพอดีเมื่อคืนนี้ได้น้ำได้ท่า ตอนแรกว่าจะขุดให้ลึกๆจังหน่อย เช้ามาโหน้ำเคียงคอเลย นี่ครับโอเคครับผมสวัสดีครับ